อัปเดตใหม่รองเท้าลด cooldown ปรับใหม่ ลด cooldown สกิล Challenger ได้แล้วครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับใครไม่เซียนเตียวเซียนนะครับ ตอนนี้รองเท้าลด cooldown ของเรานะครับ Flashy Boots ก็ได้ปรับใหม่แล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมีประโยชน์ขึ้นมาก เนื่องจากว่ามันสามารถลด cooldown สกิล Challenger ได้ ปกติถ้า Flicker นะครับจะใช้เวลาประมาณ 120 วินาทีในการ cooldown ใช่ไหมครับทุกคน หากเราทำการครอบครองรองเท้าลด cooldown การ Flicker ก็จะเหลือเพียง 102 วินาทีเท่านั้นครับทุกคน หายไป 15%เลยครับ เป็นอะไรที่คุ้มมากๆ และมีประโยชน์มากๆเลยครับทุกคน ไม่ใช่แค่สกิล Flicker นะครับที่มีผลลด cooldown สกิล Challenger อื่นๆก็มีผลด้วยเหมือนกันครับ เรามาดูสกิล Challenger ของป่ากันครับ ถ้าใช้รองเท้าลด cooldown จะทำให้สกิลเนี่ยไวขึ้นเห็นไหมครับทุกคน ปกติเราจะต้องรอ 30 วินาทีในการ punish ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เหลือเพียง 26 วินาทีเท่านั้น ก็สามารถช่วยเราฟาร์มป่าขึ้นได้ไวขึ้นมากนะครับ อย่างพีนะครับเล่นนาคอตก็สามารถเนี่ยลด cooldown ไปเอานกได้แบบง่าย ๆ เลยสำหรับ offlane หรือเพื่อนๆที่ใช้สกิล XQ นะครับ เวลาต่อสู้กับศัตรูเนี่ยใช้ XQ ต้องรอนานถึง 60 วินาทีเลยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ลดเหลือ 52 วินาทีเท่านั้น บอกเลยว่าคุ้มมากๆ เล่นเกมได้มันขึ้นมากๆ แน่นอนครับ ยังไงก็อย่าลืมไปลองรองเท้าใหม่กันนะครับ บอกเลยเด็ดแน่นอน